สวัสดีค่ะพ่อโจ วันนี้ทำอะไรคะ
นี่นะครับคือแม่ขวัญได้สั่ง อุปกรณ์การตัดไฟ
ค่ะสำหรับ
อ่า
ตู้กกนกนะคะ หรือตู้ฟักนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวตัดไฟนะ
นี่จะมีตัวดิจิตอลนะครับ
แบนโอเคสวัสดีค่ะพ่อโจ วันนี้ทำอะไรคะ
นี่นะครับคือแม่ขวัญได้สั่ง อุปกรณ์การตัดไฟ
ค่ะสำหรับ
อ่า
ตู้กกนกนะคะ หรือตู้ฟักนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวตัดไฟนะ
นี่จะมีตัวดิจิตอลนะครับ
แบนโอเคนะคะ
อุปกรณ์ตรงนี้แม่ขวัญก็มีหลอดไฟสำหรับกลางคืนนะครับ ไม่ใช่หลอดไฟนะ เป็นตัว
เซรามิก
ตัวทำความร้อนเนี่ยตรงนี้
ค่ะ ก็จะไม่มีไม่มีแสงรบกวน
ใส่กับขั้วหลอดไฟนะครับ
เราก็จะแกะออกมาเลย
อืม
นี่มันจะง่ายค่ะ มันสำหรับคนที่ดูแลนกกันนะคะ ตัวนี้ก็ถึงเราตั้งอุณหภูมิเอาไว้ นี่ก็ทำตู้กกนะคะ ได้หมดเลยนะคะ นี่ แต่สำหรับอันนี้แม่ขวัญก็จะเอามากกนกนะคะ
คือเราซื้อมาตอนแรกเนี่ย
ตู้ฟักก็ใช้ตัวนี้ได้
ความร้อนมันมันร้อนเกิน เราต้องซื้อตัวนี้มาครับเพื่อมาตัดตัดความร้อน
เพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการนกก็คือว่าอากาศร้อนเนาะ ร้อนเกินไปนกก็จะช็อกได้นะคะ นี่ แล้วเราก็มีตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ปลอดนะคะ วัดอุณหภูมินะคะ เวลาใช้ก็นี่นะคะ เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ
เป็นตัววัดอุณหภูมิสำหรับการชงอาหารนะครับชงอาหารเนี่ยเขา
ชงอาหารนกนะคะ
วัดเลยว่าเราจะใช้ไม่เกิน
นี่นะ
สี่สิบ องศานะครับ
นี่ก็จะเป็นดิบดิจิตอลนะคะ แล้วก็จึ๊บลงไปในอาหารนะคะ เราก็จะให้อาหารนกไม่เกิน สี่สิบ องศานะคะ
ถ้าอุณหภูมิเกินนี่ก็จะมีปัญหาต่อนกเนาะ
ทำให้ กระเพาะอาหารอักเสบ กระเพาะอาหารทะลุได้นะคะ แม่ขวัญก็จะมีตัวนี้เตรียมไว้นะคะ นี่สำหรับนกเลยนะคะ และก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยป้าป๋า อันนี้ อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะคะว่าการกกนกก็อุณหภูมิห้ามต่ำกว่า สามสิบ องศานะคะ ไม่เกิน สามสิบแปด องศา แล้วแต่นกด้วยนะคะ แล้วแต่นกแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะคะ ความชื้นนะคะ เราก็ต้องตั้งเอาไว้นะ อันนี้นะคะ ประมาณมันจะอยู่ประมาณ สี่สิบ กว่านะคะ ความชื้นก็อย่าให้ต่ำกว่าประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก นะคะ อันนี้เราไม่ได้อยู่ที่กรงกกนะคะ เนี่ยเราก็เอาเก็บไปไว้นะคะ นะ เป็นการตัววัดปริมาณความชื้นนะคะ นี่พ่อโจก็เริ่มทำแล้วนะคะ นี่แล้วก็ใช้อันเดิมเลยนะคะ สายที่มีอยู่เดิมๆเลยนะคะ
ขั้วตัวนี้เราก็ซื้อมานะครับขั้วตัวนี้เฉพาะตัวขั้วนะครับขั้วเซรามิกตัวนี้ อ่ายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะคะ ราคาขั้วเซรามิกนะคะ
สายไฟนี่ก็ สายปลั๊กเสียบนี่ก็ยี่สิบบาทนะครับ
ปลั๊กเสียบยี่สิบนะคะ ตัวตัดดิจิตอลนี่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบสี่บาท
ร้อยห้าสิบสี่บาทรวมขนส่งแล้วนะคะ
รวมส่งแล้วนะ ตัวนี้หลอด
หลอดนี้
หลอดความร้อน
ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ต่อหนึ่งหลอดนะคะ ตัวนี้จะร้อนมากเลยนะคะ นี่นะ เวลาเขาร้อนเขาจะกระจายออกไปทั่วเลยนะคะ นี่พ่อโจก็ <laughs> จะเปลี่ยนหลอดแล้วเอาอะไรนะ เอา
ผ้า
ผ้าคลุมนะคะ นี่ละลายเลยนะคะ เขาร้อนมาก กระจายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ และจะไม่มีแสงมารบกวนนะคะ เวลานกนอนนะคะ อืม
ต้องใช้
นี่ค่ะ ใช้ไฟแช็กลนเลยนะคะ ง่ายดี นี่ ที่ได้ยินเสียงออดแอดออดแอดนะคะ คือเสียงของชาลีฟนะคะ ชาลีฟเป็นนกอะไรไม่รู้ไม่ชอบอากาศร้อนเลยนะคะ สามสิบเอ็ดองศานะคะ ชาลีฟก็หอบแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ
อันนี้นะครับ ก็ แม่ขวัญก็ไปศึกษาข้อมูลมานะครับก็ได้ รู้ว่าเราต้องควรต้องมีนะครับของมันต้องมีนะ
เพราะว่าแต่ก่อนแม่เลี้ยงนกกระทานะคะ
ก็เลยคิดว่า นะใครที่ใครใครที่คิดอยากจะเลี้ยงนกเนี่ย
เดี๋ยวก็
ควรจะต้องคำนึงอะไรบ้างแม่ขวัญ
ต้องมีเงินค่ะ
มีเงินทำอะไรบ้างครับ
หนึ่งเลย ถ้าอยากเลี้ยงแอฟริกันเกย์ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า ค่าตัวนกก็สามสิบวันก็อยู่ที่ประมาณหมื่นห้าไม่เกินสองหมื่น
ใช่
ราคาของนกนะคะ สามสิบวันถึงสี่สิบห้าวัน แล้วก็ค่ากรง ค่า วิตามิน ค่าอาหารอีกนะคะ ก็อีกประมาณสัก ห้าพันเนาะ ประมาณสองหมื่นห้า
ใช่
อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก็เตรียมไว้ประมาณสักประมาณสามหมื่นนะคะ สำหรับนก มันเกือบประมาณสองหมื่นเจ็ดเนาะ สองหมื่นเจ็ดเนาะ ต่อนกหนึ่งตัวนะคะ
ใช่
น้องจะกินอาหารทุกสี่ชั่วโมงนะคะ สี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ ต้องป้อนน้องนะคะ ต้องปลุกนาฬิกามาป้อนนะคะ
คือข้อที่สองก็คือต้องมีเวลาให้เขานะครับต้องมีเวลาจริงๆ
นี่ก็แม่ขวัญก็นอนเฝ้าทุกวัน <laughs> ทั้งวันทั้งคืน
ถ้าคนทำงานคิดจะเลี้ยงนกแล้วไม่มีเวลาให้เขานะครับอย่าอย่าเลี้ยงดีกว่านะครับ
ต้องมีเพื่อนให้เขาเออแล้วอีกอย่างหนึ่งแอฟริกันเกย์เป็นนกที่ขี้เหงานะคะ
สงสาร
เขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้นะ ต้องมีนกเป็นเพื่อนนะคะ อย่าเลี้ยงเขาไว้ตัวเดียวนะคะ หรือว่าอยู่คนเดียวนะคะ เขาจะเหงา
ต้องมีเงินนะต้องมีเวลาให้เขานะครับแล้วก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยง
แล้วอีก คนที่มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่บอกว่าขอนกได้ไหมขอนกได้ไหม คือ คนที่เลี้ยงนกส่วนใหญ่เขาจะไม่ให้กันนะคะแล้วอย่าไปคิดว่าเขาใจจืดใจดำนะคะเพราะว่าการเลี้ยงนกเนี่ยมันมี เขาเรียกว่าปัจจัยในการเลี้ยงนะคะต้องใช้ปัจจัยในการเลี้ยงต้องมีเงินนะคะถ้าป่วยก็ต้องมีเงินพานกไปหาหมอมีเงินซื้อยานะคะ มีเงินค่าอาหารนะคะเพราะเขาต้องกินอาหาร ทุกวันนะคะ ก็เป็นไปไม่ได้ค่ะที่ใครจะส่วนใหญ่ใครไม่ให้นกไปฟรีๆหรอกค่ะเพราะว่าเขาก็รักของเขานะคะดูแลของเขาดีกว่านะคะการจะเอานกให้ใครไปสักคนหนึ่งนะคะ
หรือว่าใครที่ ต้องการจะเลี้ยงนกจริงๆก็ต้อง
ศึกษาเนาะ
อ่าศึกษาแล้วก็ อาจจะเลี้ยงเป็นนกใหญ่ที่เขาพร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์เงี้ย
คือตอนแรกเราอะเลี้ยงนกเล็กแต่นกเล็กกับนกใหญ่มันก็ ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นกใหญ่ ก็เหมือนคนอ้วนนะคะไม่ไม่ชอบอากาศที่ร้อนไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ อืม นี่นะคะนี่ก็ร้องอ้อแงอ้อแอนะคะอยู่ตรงนี้ นะคะนี่อยู่ข้างหลังพ่อโจนี่นะคะนี่ นี่หกสิบวันนะคะ นี่แล้วก็พ่อโจก็เริ่มต่อสายไฟแล้วนะคะ
แล้วก็ใช้สายพันธุ์สาย ผ้าเทปพันพันสายไฟนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาเทสกันนะคะเดี๋ยวเอาแก้วน้ำมาหนึ่งใบเทสอุณหภูมิ
ก็
ยาวนิดนึงนะคะวันนี้เอาแบบละเอียดไปเลยนะคะให้เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ชุดนี้ก็สั่งมาได้นะคะใน ใน ร้านค้าออนไลน์นะคะ สีน้ำเงินสีส้มนะคะเขาก็มีขายเนาะ
ได้แล้ว
อืมร้านสีน้ำเงินสีส้มนะคะเพื่อนๆก็เข้าไป เลือกกันดูนะคะพวกหลอดไฟอุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สองถึงสาม วันก็มาส่งแล้วนะคะในร้านร้านค้าสีส้มสีน้ำเงินเนี่ยค่ะเนาะ อืม
ใครที่ ทำงานประจำนี่อย่าคิดจะเลี้ยงเลยนะครับถ้าคงไม่มีเวลาให้น้องเขานะครับ เพราะว่า อย่างลูกป้อนเนี่ยต้องป้อนทุกสี่
สี่ชั่วโมงแทบไม่ได้นอนเลยนะคะ
ถึงหกชั่วโมงนะ ไปทำงานไม่ไหวแน่นอน
พี่โจเปิดแอร์แล้วอารมณ์ดี อืม อืมอารมณ์ดี นี่ นะคะ ชอบอากาศเย็น นี่นะคะ เดี๋ยว
อากาศเย็นเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นหวัดอีก
อืม อื้อหือ คึกใหญ่เลยนะคะ นี่ นี่ ตาเอ๋
น้องชาลิฟเป็นนกแก้วพันธุ์แอฟริกันเกย์นี่ตัวแรกของเรานะครับ
ตัวแรกเลย
ที่ เริ่มเลี้ยง พันธุ์ใหญ่นะจริงๆเราเลี้ยงพันธุ์เล็กศึกษาพันธุ์เล็กก่อนนะครับพันธุ์ green cheek cockatiel นะครับ
เริ่มแรก เริ่มแรกก็ถ้าใครจะเลี้ยง แนะนำให้เอาพันธุ์เล็กก่อนเนาะ
ฝึกฝึกก่อนลูกป้อนตัวเล็กๆ
นี่ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วเนาะ สองปี สามปีแล้วเนาะ ตัวเล็ก แล้วก็ คือความฝันของคนเลี้ยงนกอะนะคะ ก็อยากได้นกแก้วตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี้แม่ขวัญก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาเป็น africangrey บ้างนะคะ น้องก็จะมีอารมณ์หลายหลายอารมณ์เป็นนกอินดี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ บางทีก็ดูนิ่งๆ เหมือนนกซึมๆ เหมือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ได้ซึมนะ ง่วงนอน แล้วก็เนี่ยพอตื่นขึ้นมาก็โวยวายมั่งอะไรมั่งเล่นอย่างเงี้ยนะ มีของเล่นไง ปกติเล่น ใครอยากเห็นของเล่นของชาลี
อืม
อืม
ครับก็
เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว
สายริมสีแดงดำนี่คือเป็นปลั๊กไฟนะครับสำหรับเสียบนะ
แล้วก็เดี๋ยวเทส
ก็ส่วนตรงกลางสีเหลืองดำก็เป็น
หลอดไฟ
เนี่ยเป็นหลอด ส่วนอันริมนี่เป็น ตัววัดอุณหภูมิ ตัวตัดอุณหภูมินะครับ
ก็วัดอุณหภูมิข้างในนะคะ
นี่ นี่ จะเป็นแกนนี้
โอเค อ่า เริ่มต้นเราก็จะตั้งอุณหภูมิก่อน
ส่วนการตั้งอุณหภูมินะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนอุณหภูมิเราต้องกดปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วเราก็กด
ตั้งซ้ายขวาเนาะ
อ่าแล้วก็กดขึ้นกดลง
ให้เท่ากันนะคะ
ครับ
อย่างว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า เนี้ย กกนกมันต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบ นะคะ ถ้าอุณหภูมิสูงอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ เขาก็นี่จะไม่มีไฟเขาตัดไฟทิ้งแล้วนะคะ นี่ตัดไฟทิ้งแล้ว
แต่อุณหภูมิยังอุณหภูมิยังวิ่งอยู่นะครับ
วิ่งอยู่ นี่ค่ะ ก็นี่นะคะ แล้วก็จะทดสอบนะคะ โดยการใช้นี่นะคะ น้ำแทนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อุณหภูมินะคะ แช่น้ำก่อน ก็เห็นไหม มันจะลดลงนะคะ ลดลง นี่แม่ขวัญตั้งไว้ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะคะ ถ้าต่ำกว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า เขาก็จะดึงไฟเข้านะคะ รอแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัววัดนะคะ นี่ตัวเล็กนี่นะคะ วัดอุณหภูมิ อืม สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ จุดห้า
พอขึ้นปั๊บนะ
นี่เห็นไหมคะ อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเอ็ดจุดห้า เขาก็จะเอาไฟเข้า
ไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้จะ
อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ
ตัวนี้ก็จะ
อันนี้แม่ขวัญจะจ่อใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อว่ามันจะไวนะคะ นี่พออุณหภูมิเริ่มสูงนะคะ สูง สูงขึ้นนะคะ นี่นะ เกิน สามสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ เขาก็จะตัด
ปั๊บ
บึกปิดโอเคนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ
ครับ ก็การเลี้ยงนกนะฮะก็ต้องมี หนึ่งเลยนะเรื่องเวลาสำคัญมากๆนะต้องมีเวลาคอย ดูแล นะครับเอาใจใส่ ป้อนอาหารเขานะครับ ถ้าคิดจะเลี้ยง ต้องมีเวลาเลยนะคุณมีเวลาไหมถ้ามีก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็ที่สำคัญ เรื่องเงินเลยนะครับ เรื่องเงินนี่สำคัญมากนะครับที่ว่าจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆเทอร์โมตัวตัดไฟตัวกกไฟนะ อาหารสารพัดนะครับวิตามินนะ เราเป็นยารักษานะครับ ค่ารักษาเนี่ยต้องมีเลยต้องเตรียมไว้นะครับ ยังไงก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Teerek Channel นะครับสวัสดีครับ